แพท ณปภาสายเปย์เลยจริงๆค่ะ ทุ่มทุนสร้างเพื่อเธอแถมเต้นยับยินดีกับก็อตที่เรียนจบค่ะ สำหรับหนุ่มสุดสนิทอย่างรุ่นน้องที่ชื่อว่าก็อตมีอายุห่างกันกว่า สิบ ปีค่ะ เรียนจบทั้งที่คุณแม่สุดสตรองสาวแพท ณปภาตันตระกูล จะอดใจไม่ฉลองให้ไหวได้อย่างไร งานนี้สาวแพทพร้อมกับเพื่อนๆ เลยขนเอาวงดนตรีไปร่วมยินดีกับหนุ่มก็อตถึงมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งในคลิปสาวแพทก็จัดเต็มไม่ให้เสียชื่อสายแดนตัวแม่ค่ะ เพราะเริ่มเต้นตั้งแต่ที่ถนนจนเข้าไปถึงตัวหนุ่มก็อตเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาฝ่ายชายออกอาการเขินไม่น้อยค่ะ แต่ว่าทุ่มทุนสร้างคนนักดนตรีมาทั้งวง แถมเต้นสะบัดขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เพื่อแฟน จะให้เรียกว่าทำเพื่อใครดีค่ะ